สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ VideoHub นะครับ เป็นเว็บแอปนะครับ เป็นเว็บแอป ประมาณนี้เลยนะครับ ในการแสดงวิดีโอซึ่งเราสามารถอัปโหลดไฟล์วิดีโอของเราเข้าไปไดรฟ์ก่อนนะครับเข้าในไดรฟ์ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ คนที่เพิ่มข้อมูลในนี้ได้ก็เฉพาะแอดมินเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ให้เอา ID ของวิดีโอมาใส่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ใครต้องการนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามาค้นหาได้ครับ เข้าไปที่ Google ค้นหาว่า T ขีด อับดุลโอเคครับ นี่ครับ อยู่บนสุดเลยนะครับ blogger.com ครับ สื่อการสอนครูอับดุลเลาะห์ลองกดเข้าไปครับ จากนั้นก็ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ หาข้อความบทความ ที่มีหัวข้อว่า VideoHub ตรงนี้นะครับ VideoHub เนาะ แล้วก็ อัปโหลด นะครับเวอร์ชันอัปโหลดวิดีโอขึ้นไดรฟ์เอา ID มาใส่นะครับ กดเข้าไปครับ ในนี้นะครับก็จะมีภาพตัวอย่างสามารถกดดูได้นะครับ ภาพตัวอย่างก็ ผมแคปมานะครับ ก็มีเล่าบอกว่าในนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ผมอาจจะเล่าไม่หมดนะครับ ในนี้เพราะว่ามีความสามารถเยอะแยะนะครับ ผมแค่เล่ามาคร่าวๆนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับ ลองเล่นดูได้ครับ จาก ลิงก์นี้ครับ ลิงก์ตัวอย่างก็กดเวลากดปุ๊บก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ ก็เป็นลิงก์เดียวกันนะครับเนี่ย VJ7 UC5JG อะไรพวกเนี้ยนี่นะครับ ก็คือลิงก์เดียวกันเลยครับ VJ7 อะไรที่ผมอ่านเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สนับสนุนก็กดตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นภาพตัวอย่าง สามารถกดดูได้นะครับ สนับสนุนกดตรงนี้ครับ กดเข้าไป จากนั้นนะครับรอแป๊บนึงนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีภาพตัวอย่างข้างบน จากนั้นก็บอกว่าสนับสนุนนะครับ ใส่กรอกชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อนามสกุลของท่านนะครับ จากนั้นตรงนี้ใส่อีเมลครับ ท่านต้องใส่อีเมลที่ถูกต้องนะครับ ถ้าอีเมลไม่ถูกต้องนะครับ ผมจะส่งจะให้แอปเนี่ยส่งไปให้ ไปยังอีเมลของท่านอัตโนมัตินะครับ ถ้าท่านกรอกไม่ถูกต้องก็ ส่งไม่ถึงนะครับ ก็ ตรวจสอบให้ดีนะครับว่าอีเมลที่เรากรอกนี้ถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับรายการที่ท่านสนใจก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเป็นเว็บแอป VideoHub ดึงวิดีโอจากไดรฟ์มาแสดงตรงนี้นะครับ แล้วก็กดข้างนอกทีหนึ่ง จากนั้นก็สแกนนะครับ สแกน สแกนเสร็จแล้วนะครับก็ ติ๊กตรงนี้เนาะ ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็แจ้งบอกวันที่นะครับก็จะปกติก็จะเลือกเป็นวันที่ปัจจุบันนะครับแล้วก็เวลาโอนก็ตามสลิปนะครับเราโอนเวลาไหนสมมติว่าผมโอนเวลานี้นะครับแล้วก็ หมายเลข4ตัวสุดท้ายในบัญชีนะครับก็ ระบุเข้ามานะครับจากนั้นนะครับแนบหลักฐานแนบสลิปของเราที่เราสแกนครับถ้า เราสแกนเราโอนมาแล้วครับก็แนบเข้ามานะครับ ต้องแนบเป็นสลิปเนาะเป็นหลักฐานเข้ามานะครับหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็กด ปุ่มนี้นะครับสนับสนุนและขอรับลิงก์ผ่านอีเมลนะครับก็กดเข้าไป ก็รอสักพักหนึ่งครับ รอพักหนึ่งเพราะว่า จะอัปโหลดสลิปขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีการส่ง ไปยังอีเมลนะครับก็จะแจ้งมาว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับขอบคุณที่สนับสนุนหลังจากนั้นนะครับเราก็กดโอเคแล้วก็ไปเช็คอีเมลของเรานะครับ ผมจะลองมาเช็คเมลดูครับว่า มาไหมนะครับ ที่ผมกรอกเมื่อกี้เป็นอีเมลนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นชื่อตรงนี้ครับครูอับดุลเลาะห์นะครับจะขึ้นชื่อเป็นครูอับดุลเลาะห์นะครับแล้วก็ title ตรงนี้นะครับก็จะมาเป็นเว็บแอป VideoHub ดึงวิดีโอจากไดรฟ์มาแสดงครับถ้าของใครไม่อยู่ในกล่องจดหมายนะครับก็ลองไล่ดูในจดหมายขยะเพราะว่าถ้าใครไม่เคยนะครับก็อาจจะอยู่ในจดหมายขยะประมาณนี้นะครับแต่ว่าของผมอยู่ตรงนี้แล้วเนาะก็กด ในนี้ผมก็ได้ส่งนะครับได้ส่ง ลิงก์มานะครับก็คือลิงก์นี้นะครับท่านสามารถกดลิงก์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมได้แจ้งนะครับแอดมินนะครับแอดมินในการเข้าระบบครั้งแรกก็ใช้ admin@admin.com หรือว่าท่านสามารถเปลี่ยน user นี้ในชีตเลยก็ได้นะครับส่วนผู้ใช้ที่ไม่ใช่แอดมินก็ test1@gmail.com ส่วนรหัสผ่านก็ผมตั้งอยู่12345นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยสำเนาโปรเจกต์ก็ ลองกดตรงนี้ดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทำตรงนี้เลยนะครับกดลิงก์นี้นะครับกดลิงก์นี้ที่ผมส่งไป ผ่าน อีเมลของท่านนะครับผมแนะนำเป็น Gmail นะครับให้เข้าระบบบัญชี Google เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าไฟล์นี้จะเข้าไปอยู่ใน Google Drive ของท่านนะครับกดตรงนี้นะครับกดลิงก์นะครับ จากนั้นนะครับก็ กดที่สำเนานะครับตรงนี้จะต้องขึ้นสีเหลืองนะครับเพราะว่าในนี้จะมี Apps Script อยู่ด้วยถ้าไม่ขึ้นสีเหลืองให้ท่าน refresh ใหม่เนาะ กดทำสำเนาครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> เมื่อมาแบบนี้นะครับ แสดงว่าไฟล์ Google Sheet เข้าไปอยู่ใน Drive ของท่านเรียบร้อยนะครับ ท่านสามารถที่จะย้ายจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้เปลี่ยนได้ครับ แต่ผมขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะครับ ขออนุญาตไม่เปลี่ยน ส่วนย้ายไปอยู่ในโฟลเดอร์ไหนท่านก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็ <coughs> เลือกโฟลเดอร์ของท่านได้เลยนะครับ เลือกโฟลเดอร์ถ้าหาไม่เจอก็ไปที่ตำแหน่งทั้งหมด แล้วก็ไปที่ Drive ของฉัน แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับว่าโฟลเดอร์ไหน หรือว่าท่านจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็กดบวกตรงนี้แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ บวกตรงนี้ตั้งชื่อแล้วก็สร้างนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมจะไม่ย้ายนะครับผมขออนุญาตกดยกเลิกนะครับ ก็ เราสำเนาไฟล์เข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ใน Drive ของเราเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่ ก็สำรวจดูนะครับ ในนี้ยังไม่มีข้อมูลครับวิดีโอของเรายังไม่มีข้อมูลนะครับ ส่วนหัวตารางครับก็ให้ปล่อยแบบนี้นะครับ ผมใช้แบบสั้นๆเนาะ user ก็เหมือนกัน user ก็มีตัวอย่าง 2 user นะครับ ก็เหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับว่าถ้าท่านต้องการเปลี่ยนอีเมลในการเข้าระบบท่านก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ แต่รหัสผ่านนะครับ อย่าเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นรหัสผ่านในการ เข้าระบบ แต่ว่าเป็นแบบเข้ารหัสนะครับ ก็ท่านไม่สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ ท่านต้องไปเปลี่ยนใน หน้าเว็บนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นชื่อครับ ชื่อที่แสดง แล้วตรงนี้ก็เป็นสถานะนะครับแอดมิน ถ้าแอดมินก็สามารถเข้าไปจัดการทุกอย่างได้นะครับ User ก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ถัดไปครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับ กรณีที่มีคอมเมนต์ก็จะมีคอมเมนต์อยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นการบันทึกการไลค์นะครับ อันนี้ผม เราเคลียร์ก่อนได้ครับให้เหลือหัวตารางก็พอนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามีก็เคลียร์นะครับ แล้วก็ให้เหลือหัวตารางพอนะครับ โอเคนะครับ เราไปที่ส่วนขยายครับ ไปที่ส่วนขยาย แล้วก็ไปที่ Apps Script เนาะ จากนั้นนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งเราจะได้เห็นว่า จะมีสคริปต์อยู่ตรงนี้ของท่านจะไม่ขึ้นสีดำ ก็ ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมโอเคครับของท่านน่าจะมาแบบนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ผมได้ติดตั้งตัวเสริมนะครับก็จะมาเป็นสีดำนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับ การใช้งานนะครับให้ท่านไปสร้างโฟลเดอร์นะครับสร้างโฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็แชร์โฟลเดอร์ด้วยเนื่องจากว่าเป็นโฟลเดอร์นี้เราจะไป บันทึก รูปภาพนะครับจะไปบันทึกรูปภาพ เดี๋ยวผมต้องเปิดโฟลเดอร์ละทีนี้นะครับ ผมต้องเปิด Drive นะครับเข้าไปที่ Drive เนาะ Google Drive ของผมนี่ผมมีโฟลเดอร์ทดสอบนะครับผมจะวางในโฟลเดอร์ทดสอบเนี้ย โอเคครับแล้วก็ผมสร้างโฟลเดอร์ใหม่เนาะโฟลเดอร์ใหม่ตั้งชื่อว่าเป็นรูปภาพ ท่านจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ รูปภาพนะครับ หลังจากนั้นนะครับอันนี้โฟลเดอร์นี้เราจะเก็บรูปภาพเนาะผมคลิกขวาแล้วก็ไปที่แชร์แล้วก็กดแชร์อีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับจำกัดตรงนี้เราเปลี่ยนให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับแค่นี้พอครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นจากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์รูปภาพที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับก็ คัดลอกตรงนี้นะครับ หลังโฟลเดอร์ slash ตรงนี้นะครับก็เริ่มจากเลข1อันนี้เขาเรียกว่า ID นะครับ คลิกขวา คัดลอกหรือว่าจาก Ctrl C ก็ได้ครับ แล้วทีนี้นะครับให้มาวางในนี้นะครับวางแทนที่โฟลเดอร์ของผมนะครับเพราะว่าถ้าท่านใช้ ID โฟลเดอร์เนี้ย มันจะ error แน่นอนครับเพราะว่าท่านไม่มีสิทธิ์เข้าไปแก้ไข ในไดรฟ์ของผมนะครับ ท่านต้องสร้างในไดรฟ์ของท่านโอเคจากนั้นก็กดเซฟทีหนึ่งครับตรงนี้จุดเดียวนะครับที่แก้เนาะแก้จุดเดียวในนี้นะครับแล้วก็ไปตรงนี้ครับการทำให้ใช้งานได้ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ครับ อันนี้ครั้งแรกเนาะก็ใช้รายการใหม่ได้นะครับตรงนี้ผมตั้งค่าเรียบร้อยนะครับถ้าของใคร ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงยังไม่เป็นทุกคนก็เปลี่ยนให้เป็นทุกคนนะครับ แล้วก็ กดที่การทำให้ใช้งานได้ จากนั้นนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาจะหมุนแป๊บหนึ่งจะตรวจสอบโค้ดนะครับแล้วก็ เราต้องกดให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับเนื่องจากว่าแอปนี้มีการเข้าถึง โฟลเดอร์ในไดรฟ์ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีการอัปโหลด ไฟล์รูปภาพเก็บไว้ในไดรฟ์แล้วก็การเข้าถึง Google Sheet นะครับ แล้วก็กดที่ Advanced ตรงนี้นะครับ หรือว่าขั้นสูงเนาะด้านล่างตรงนี้ก็ Go to นะครับกดเข้าไปเลย แล้วตรงนี้นะครับกด allow นะครับถ้าของใครมีให้ติ๊กถูกนะครับก็ให้ คลิกให้ติ๊กถูกให้หมดนะครับแล้วก็กด allow ด้านล่างหรือว่าอนุญาตนั่นเองนะครับ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะหมุนติ้ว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 แป๊บหนึ่งสักครู่ก็จะได้ลิงก์มานะครับตอนนี้ผมได้ลิงก์แล้วนะครับตอนนี้ผมได้ลิงก์ผมก็คัดลอกลิงก์นี้นะครับเพื่อนำไปใช้งานจริงผมลองเปิดดูนะครับว่าลิงก์นี้ จะมาแบบไหนโอเคครับมาแล้วครับมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ของเราไม่มีวิดีโอก็จะขึ้นบอกว่าไม่พบวิดีโอนะครับแล้วผมจะสาธิตวิธีการเข้าระบบนะครับ ตรงนี้เข้าระบบนะครับตรงนี้สมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกที่ยังไม่มี ยังไม่สมัครก็สามารถสมัครได้แต่สำหรับแอดมินนะครับก็เข้าระบบตรงนี้ก่อนผมได้แจ้งไปแล้วนะครับในอีเมลว่า รหัสนะครับรหัส อีเมลตรงนี้ของแอดมินก็คือ admin ขออภัย admin @admin.com นะครับ หรือว่าถ้าเปลี่ยนในชีตนะครับ ถ้าท่านไปเปลี่ยนในชีตแล้วตรงนี้นะครับชีต user ท่านก็ใช้ตามนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็รหัสผ่านตอนนี้ก็คือ 12345 ก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าระบบเสร็จแล้วของแอดมินนะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ ก็จะกลับมาแบบนี้ แต่ว่าจะมีเมนูข้างบนนะครับ เพิ่มมา 2 เมนูนะครับ 3 เมนูกับออกระบบนะครับ ก็จะมี Super Admin ตรงนี้เป็นโปรไฟล์นะครับ สามารถกดเข้าไปนะครับ อีเมลไม่สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็รูปภาพกับ ชื่อสามารถเปลี่ยนได้ครับ รหัสผ่านสามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็รูปภาพตรงนี้ก็สามารถอัปโหลดเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนรูปภาพหรือว่าเป็นรูปภาพนี้เนาะ ผมก็ใช้รูปภาพนี้ไป ตึ้งลงไป รหัสผ่านเปลี่ยนเป็น 1 2 3 4 5 6 แล้วแต่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ กดปึ้งลงไปแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้า เราไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงโฟลเดอร์ ID ที่เราใส่ตรงนี้นะครับ ID ที่เราใส่ในนี้นะครับ ก็ขั้นตอนนี้จะ error นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็บอกว่าอัปเดตไฟล์สำเร็จครับ กดตกลง นะครับ กดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับ ผมได้เปลี่ยนภาพแล้ว แต่ว่าทำไมตรงนี้ยังไม่เปลี่ยน จากนั้นนะครับ ผมลองออกระบบแล้วก็เข้าระบบใหม่นะครับ admin @admin.com รหัสผ่าน 123456 ลองดูครับ ต้องเป็นรหัสผ่านใหม่ พอกด Super User ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพใหม่แล้วนะครับ มันจำค่าเก่านะครับ เพราะว่า จะเป็นการอ่านที่อยู่ใน local storage เนาะ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาจัดการระบบตรงนี้นะครับ จัดการระบบก็สามารถจัดการวิดีโอ จัดการผู้ใช้ แล้วก็จัดการคอมเมนต์ตรงนี้ได้นะครับ จัดการวิดีโอเราก็สามารถเพิ่มวิดีโอใหม่นะครับชื่อวิดีโอก็ตั้งไปนะครับคำอธิบาย อันนี้ Google Drive ID นะครับ ก็เป็นวิดีโอนะครับ เราไปอัปโหลด วิดีโอเข้าไปใน Drive นะครับ แล้วเราก็เอาID นะครับ เราแชร์ประมาณนี้แหละครับ เราแชร์ กดแชร์ แล้วก็แชร์นะครับ เราก็ตั้งให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ เอามา คัดลอกลิงก์นะครับ และเอามาวางในนี้นะครับ เอามาวางในนี้ และเราตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออก ตัดตรงนี้ออกนะครับ slash view เราก็ตัดออกด้านหน้าเราก็ตัดออกให้เหลือแค่ ID นะครับหมวดหมู่ก็ใส่ไปนะครับ อาจจะเป็นทั่วไปหรือว่าอะไรก็ระบุได้เลยนะครับ ชื่อวิทยากรก็ระบุได้เลยนะครับ ภาพ thumbnail ตรงนี้นะครับ ภาพปกเราก็ เลือกภาพปกที่เราต้องการแสดงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ถ้าเราต้องการให้วิดีโอนี้ไฮไลท์อยู่ข้างบนตลอดก็กดไฮไลท์ตรงนี้นะครับเขาก็จะอยู่ข้างบนตลอด ถึงแม้ว่าเราแทรกมานะครับ เราเพิ่มวิดีโอไปเรื่อยๆ แต่ว่าวิดีโอไฮไลท์จะอยู่ข้างบนตลอดนะครับ การจัดการระบบมีอะไรอีกไหมนะครับ ก็รายการวิดีโอนะครับ กรณีที่เรามีวิดีโออยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไข ลบได้นะครับ แก้ไขก็ได้ลบก็ได้นะครับ จัดการวิดีโอไฮไลท์ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถเลือกยกเลิกไฮไลท์หรือว่าเราจะเปลี่ยนไฮไลท์อันไหนก็ได้นะครับ สามารถไฮไลท์ได้มากกว่า 1 วิดีโอนะครับ จัดการผู้ใช้ก็กดเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะบล็อก ผู้ใช้ ไม่อยากให้คอมเมนต์ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็กดบล็อกตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางทีมีบาง user นะครับเขาคอมเมนต์มาแบบ ใช้ภาษาที่ไม่สมควรไม่เหมาะสมนะครับ เราก็กดบล็อกไปนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็ user คนนี้ไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ได้แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถลบผู้ใช้ออกได้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับมีอะไรอีกครับ มี จัดการคอมเมนต์นะครับ เราก็สามารถเข้าไปลบคอมเมนต์ แต่ว่าตอนนี้นะครับไม่มี นะครับ ยังไม่มีวิดีโอยังไม่มีคอมเมนต์เราลบออกแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ออกจากระบบสำหรับ สมาชิกทั่วไปก็เข้าระบบแล้วก็ไม่มีเมนูของแอดมินนะครับ แต่ว่าสามารถชมวิดีโอ สามารถคอมเมนต์ได้ แล้วก็สามารถกดไลค์ได้ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ปิดไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้ลืมลิงก์นะครับ ลืมลิงก์ ไม่ได้ก๊อปไปวางที่อื่น ไม่ได้บันทึกก็สามารถเข้ามา ผมจะปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เข้ามายังไฟล์ Google Sheet ตรงนี้ แล้วก็ไปที่เดิมครับ ส่วนขยายแล้วก็ Apps Script นะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากที่เราเปิด Apps Script เราก็จะได้เห็นหน้าตาเหมือนเมื่อสักครู่นะครับก็ผม ปรับแบบนี้เนาะแล้วก็ไปที่การทำให้ใช้งานได้ แต่ว่าให้เลือกเมนูที่ 2 ครับ จัดการการทำให้ใช้งานได้ครับ ก็จะได้ลิงก์เดิมตรงนี้นะครับ นี่ ลิงก์เดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถคัดลอกไปเปิดไปใช้งานได้เลยนะครับ จะไปแชร์หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็แนะนำเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ